แปด แฟรนไชส์ลดสนั่นสู้โควิด หนึ่ง โนมิชา ลงทุน ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเพิ่มวัตถุดิบเปิดร้าน สามพัน บาทไปแบบฟรีๆ สอง ร้านน้องฟ้าเซอร์วิสมอบส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้สนใจลงทุนที่แจ้งว่าทราบมาจากไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ สาม บ้านรักภาษา จัดโปรโมชั่นพิเศษจากปกติลงทุนหลักสูตรอังกฤษและจีน ราคา เจ็ดแสน บาท ลดเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่น บาท สี่ แฟรนไชส์กล้วยทอดติดดาว จัดโปรโมชั่นแถมฟรี แป้งสำหรับทอดกล้วยมูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อย บาท ห้า สยามนมสดจัดโปรโมชั่นมอบส่วนลดแพ็กเกจลงทุน หนึ่งพัน บาทให้ผู้ที่สนใจลงทุน หก กองจูปิ้งย่างสไตล์เกาหลี ลงทุนวันนี้ สามแสน บาท แถมฟรี ตู้แช่เพิ่ม หนึ่ง ตัว หรือ เก้าแสน บาท แถมฟรี กล้องวงจรปิด สี่ ตัว เจ็ด เค้กไข่ไต้หวันเบสเบกจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ฟรี ค่าต่อสัญญาปีที่ สาม มูลค่ากว่า หกหมื่นเก้าพัน บาท แปด กุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐีเห็ดหอม จัดคอร์สพิเศษลงทุนแค่ ห้าพัน บาท จากปกติ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท